คลอดแล้วนิวเป๊กเผยโฉมลูกชายคนแรกตั้งชื่อน่ารักแถมความหมายดีมาก เป็นอีกเรื่องราวน่ายินดี เมื่อครอบครัวสุวรรณานนท์ได้เจอสมาชิกใหม่ที่เฝ้ารอคอยมานาน เมื่อนักร้องสาวนิว นภัสสรสุวรรณานนท์ได้คลอดลูกชายแล้วในวันนี้ โดยนักร้องสาวนิว นภัสสรโพสต์ภาพลูกชายที่เพิ่งคลอดออกมา ลงในไอจีส่วนตัวมีสามีที่น่ารักอย่าง เป๊กเปรมณัช สุวรรณานนท์คอยให้กำลังใจอยู่เคียงข้างไม่ห่างไปไหน นักร้องสาวนิว นภัสสรยังโพสต์ภาพลูกชายที่เพิ่งคลอดลงในไอจีพร้อมระบุแคปชั่นที่เขียนถึงลูกชายแบบสุดซึ้งกินใจด้วยว่า Welcome my new space to the world อวกาศจะยิ่งใหญ่เพียงใดก็ไม่ยิ่งใหญ่ไปกว่า space ที่เรามีให้กัน at baby space สิบเจ็ด มกราคม สองสี่ เป๊กนิวเพ็กนู baby space คลอดคุณภาพ หลังจากโพสต์ภาพลูกชายที่เพิ่งคลอดออกมา มีแฟนคลับและชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับนิว นภัสสรและเป๊กเปรมณัชจำนวนมาก ทีมงานขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณที่มาจากข่าวสดค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ